ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้ารถของเรามีรอยแตกรอยครูดรอยชน สิ่งพวกนี้สามารถกำจัดรอยออกไปได้ เดี๋ยววันนี้ไฟจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นกับตากันเลยค่ะ ถ้าใครเปิดปิดประตูรถแล้วมีเสียงเอี๊ยดอ๊าดหรือมีเสียงเหมือนเหล็กขูดกันแบบนี้ ไม่ยากทุกคนแค่มีสบู่ก้อนเดียวแล้วถูไปที่แกนประตูรถ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ายังมีเสียงอยู่ไหม เวลาที่ฝนตกน้ำฝนก็จะเต็มไปที่กระจกมองข้างทำให้เรามองเห็นยากกันใช่ไหมคะทุกคน ไม่ยากเลยแค่เรามีมันฝรั่งครึ่งลูกถูไปที่กระจกแบบนี้ ล้างน้ำออกนิดหน่อย เท่านี้น้ำฝนก็จะไม่เกาะกระจกแล้วทุกคน และถ้ารถของใครมีรอยครูดก็ไม่ต้องกังวลไปนะทุกคน แค่มียาสีฟันหนึ่งหลอดแต้มไปที่รอยครูดแบบนี้ ถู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  แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดออก เท่านี้รอยครูดก็หายไปแล้วทุกคน เวลาที่ขับรถไปนานๆ ไฟหน้าของเราก็จะเริ่มเหลืองเริ่มหมองแบบนี้กันใช่ไหมคะทุกคน ไม่ยากแค่เรามีน้ำอัดลมหนึ่งขวดราดลงไปที่ไฟแบบนี้ จากนั้นใช้ผ้าเช็ดออกนิดหน่อย เท่านี้ไฟหน้าของเราก็จะใสกิ๊กเหมือนใหม่กันแล้ว อย่าลืมล้างน้ำออกสักหน่อยกันนะคะทุกคน มดจะได้ไม่ขึ้นรถเรา เพราะเราไม่รู้เลยว่ารถของเราจะอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่ ยังไงป้องกันไว้จะดีกว่าค่ะ